หอมกลิ่นน้ำคลองที่ปลายท้องทุ่ง สาวลงช้อนกุ้ง อยู่ท้ายทุ่ง เววา แดน นี้คือสวรรค์บ้านนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวทั่วบาง ฉันหลับฝันดี ที่เพิงไม้ไผ่ ถึงจนทนได้ และภูมิใจ ไม่จาง คน ท้องนามือนาหน้าบาง รำเคี้ยวเกี่ยวฟาง สร้างพลังชาติไทย กระถิน ริมทางปลายางริมทุ่ง น้ำพริกผักบุ้ง ต่อลมหายใจ อาบดิน กินแดดรำไป อยู่อย่างไทย ผิวกายกร้านแกร่ง หอมกลิ่นเนื้อนวลเมื่อจวนฟ้ารุ่ง หอมทวนลมทุ่ง บ้านนา หน้าแล้ง สาว ท้องนาถึงแก้มไม่แดง ฝีมือต้มแกง เสน่ห์เจ้าแรง เหลือ เกิน กระถิน ริมทาง ปลายางริมทุ่ง น้ำพริกผักบุ้ง ต่อลมหายใจ อาบดิน กินแดดรำไป อยู่อย่างไทย ผิวกายกร้านแกร่ง หอมกลิ่นเนื้อนวลเมื่อจวนฟ้ารุ่ง หอมชวนลมทุ่ง บ้านนา หน้าแล้ง สาว ท้องนาถึงแก้มไม่แดง ฝีมือต้ม แกง เสน่ห์เจ้าแรง เหลือ เกิน